สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ว้าวมาแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการของเรากับสปอร์ตวัยเก๋าครับวันนี้ผมบอกได้เลยผมกำลังจะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับผู้หญิงที่มีวัยถึง 53 ปีและที่สำคัญครับเขามีฉายาว่าหญิงเหล็กแห่งวงการบาสไทยโอ้โห พูดขนาดนี้ครับผมแทบจะชูขึ้นหิ้งนี่คือโค้ชของผมเองครับอาจารย์รัมภานะโค้ชบาสเกตบอลครับแห่งโรงเรียนสายปัญญาครับที่ปั้นนักกีฬาเก่งๆเนี่ยนะฮะมาเยอะแยะมากมายรวมไปถึงตัวผมด้วย <laughs> นี่อาจารย์ของผมครับ53 ปีแล้วเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งนักกีฬาและทุกวันนี้ก็ยังสามารถเล่นบาสได้อยู่เลยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกๆนี่ก็ยังเล่นบาสอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ยัง train สอนน้องๆนะครับแล้วก็ปั้นนักกีฬาใหม่ๆมาเพียบเลยแต่ใครจะรู้ว่าอาจารย์รัมภาของผมหรือว่าอาจารย์แอลโค้ชแอลเนี่ยนะฮะ เป็นหญิงเหล็กแห่งวงการบาสไทยอยากรู้จากอาจารย์แอลให้มากยิ่งขึ้นไปช่วงนี้เลยครับสปอร์ตวัยเก๋า อาจารย์สวัสดีครับ
สปอร์ตวัยเก๋าของเราในวันนี้มากันที่นี่เลยนะครับ โรงเรียนสายปัญญารังสิตเพื่อมาพบกับวัยเก๋าที่รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดหญิงเหล็กแห่งวงการบาสเกตบอลไทย นั่นก็คืออาจารย์รัมภา กัณฑ์ศรีในวัย 53 ปี ที่ต้องบอกเลยครับว่า 53 ยังเจ๋งจริงนะครับ
รัมภา กัณฑ์ศรีนะคะ เป็นคุณครูพละศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสายปัญญารังสิตค่ะ ปัจจุบันเหรอคะ หลัก5แล้วค่ะ แต่บวกอีกเท่าไหร่นี่ขออึ๊บไปก่อนนะคะ <laughs> ครูก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะคะ ให้ดูแลนักกีฬาบาสเกตบอลชายนะคะ ที่ เข้ามา ในโควต้า โครงการช้างเผือกของโรงเรียนสายปัญญารังสิตนะคะ ครูก็อยู่ที่บ้านพักครูโรงเรียนสายปัญญารังสิตครูก็มีบ้านนะคะ ครูเป็นคนจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีบ้านอยู่ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่นะคะ เพราะว่าต้องดูแลนักกีฬาที่บ้านพักครูโรงเรียนสายปัญญารังสิตนะคะ ตอนเช้าเนี่ยครูก็ตื่นพร้อมนักกีฬานะคะ ตี 5:30นะเราก็ซ้อมกันตั้งแต่ตี 5:30ถึง 6:30ครูเองก็ได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายพร้อมนักกีฬานะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเราก็ฝึกซ้อมกันตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะคะ ถึง 2 ทุ่ม ครูก็มีโอกาสได้ออกกำลังกายกับนักกีฬาเช่นกัน นะคะ ถามว่าครูวัย 50 ปีทำไมครูถึงมีสุขภาพร่างกายดูแล้วยังโออยู่ เพราะว่าครูดูแลตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกาย ครูเริ่มเล่นเลยฮะต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะคุณพ่อส่งเสริมให้ครูเนี่ยได้รักการออกกำลังกายครูเล่นกีฬามาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาเลยนะคะเมื่อจบจากชั้นประถมศึกษาครูก็ไปต่อมัธยมศึกษาเนี่ยที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะก็มีโอกาสก้าวเข้าไปสู่วงการกีฬาบาสเกตบอลตั้งแต่มศ.1 ถึงมศ.5 เลยค่ะ ครูเล่นตำแหน่งปีกนะคะ ปีก นะก็ มีความแม่นยำพอสมควร <laughs> โค้ชถึงเลือกให้เล่นตำแหน่งปีกมีอยู่ รายการหนึ่งนะครับ ครูได้แชมป์กีฬาสมัยนั้นเรียกว่ากีฬาเขตนะคะที่จังหวัดภูเก็ต นะคะครูมีโอกาสทำสกอร์ได้ถึง30คะแนนนะแล้วก็จะได้เสื้อสามารถน่าจะเป็นปี 2523 <laughs> นานพอสมควร เพราะว่ามันท้าทายดีนะคะกีฬาบาสเกตบอลเพราะว่าเป็นกีฬาเนี่ยที่เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยเลือกที่จะเล่นกีฬาบาสเกตบอล เสน่ห์ของกีฬาบาสเนี่ยชอบนะชอบมากเลยคือ ลีลาการเลี้ยงลูกบาสนะคะแล้วก็ลีลาการดังห่วงนี่ชอบมาก สำหรับการดูแลสุขภาพนะคะ ครูก็ ใช้หลัก โภชนาการนะคะที่เราได้องค์ความรู้ที่เรียนมานะคะก็คือ ดื่มนมนะคะดื่มนมถั่วเหลืองชนิดใดก็ได้ค่ะให้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ทานอาหารผัก นะคะ สิ่งที่ชอบมากแกงส้มค่ะแกงส้ม
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าฉายาหญิงเหล็กแห่งวงการบาสเกตบอลไทยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมลีลาการซ้อมและเล่นบาสเกตบอลของอาจารย์รัมภาในวัย 53 กันครับว่าจะเจ๋งอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
ไป เร็ว เร็ว ไป เร็ว เรียนมือซ้าย เอาช้า
โอ้ว้าว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับลีลาการเล่นบาสเกตบอลของอาจารย์รัมภา ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูก การจ่าย การชู้ตทำคะแนน ผมนี่ยกนิ้วให้เลยครับ สมกับฉายาหญิงเหล็กแห่งวงการบาสเกตบอลไทยจริง ๆ นะครับนี่ฮะ และนี่แหละครับคือผลของการหมั่นออกกำลังกาย สิ่งที่ได้นั่นก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่างอาจารย์รัมภานี่ไงล่ะครับ
อ๋อ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ยเกมกีฬาบาสเกตบอลนะชิงไหวชิงพริบกับนักกีฬา ไงก็สู้ๆนักกีฬาก็สอนนักกีฬาในเรื่องของชั้นเชิงและไหวพริบนะคะสำหรับครูนะคะ ครูเพิ่งกลับจากการแข่งขันกีฬานักเรียนชิงแชมป์เอเชียนะคะประวัติศาสตร์ชาติไทยจารึกเหรียญทองเหรียญแรกนะคะประวัติศาสตร์นะคะชิงแชมป์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไทยเราเป็นเจ้าภาพเราได้เหรียญทองทั้งชายและหญิงครูก็เป็นส่วนหนึ่งของสตาฟกีฬาบาสเกตบอลหญิงอันนี้คือเหรียญนะคะเหรียญไทยเหรียญประวัติศาสตร์นะคะเป็นความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนสายปัญญารังสิตเป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น สุดยอด
โค้ชแอลเขาเป็นคน ใจดีอะครับ ก็มี เวลาพวกผมมีปัญหาอะไรเขาก็จะคอยช่วยแก้ อย่างเช่นเรื่องเรียน เรื่องกีฬา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะครับ รู้สึกดีอะครับ เพราะเขาก็ เป็นเหมือนแม่คนหนึ่งของผม เขาคอยดูแลตลอดเขาคอยดูแลตลอดอะครับและทั้งผมไม่สบายทั้งผมมีปัญหาอะไรเขาก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดอะครับ เขาออกกำลังกายทุกวันนะครับ เขา ส่วนมากตอนเย็นเขาก็จะมาเล่นกับพวกผมตลอด ก็ขอฝากพวก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุออกมาออกกำลังกาย ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนอาจารย์แหนวครับ
นอกจากการออกกำลังกายแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่อาจารย์รัมภาทำเป็นประจำนั่นก็คือ การหันเข้าสู่ธรรมะเพื่อเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจ เสริมสร้างสมาธิปัญญาอีกด้วยนะครับ
อยากจะฝากว่าให้ทุกคนเนี่ยรักการออกกำลังกายแล้วก้าวเข้าสู่สายธรรมะ ฝึกจิตให้มีสมาธิปัญญาก็จะเกิดนะทุกอย่างเราก็ happy มีความสุขโอเคนะคะ
เรียกว่าแข็งแรงทั้งกายและจิตใจเลยนะครับ สมกับเป็นอีกหนึ่งวัยเก๋าที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเลย และนี่ก็คือสปอร์ตวัยเก๋าของเราในวันนี้ หญิงเหล็กแห่งวงการบาสเกตบอลไทย อาจารย์รัมภา กัณฑ์ศรี
สุดยอดครับอาจารย์แอลครับสุดยอดโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงคุณผู้ชม53 ปีทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยครับว่านักกีฬาที่ดีนักกีฬาที่เก่งเนี่ยต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมแต่โค้ชของผมเนี่ยแข็งแรงได้พอไล่ตีพวกผมนี่แหละครับผม <laughs> เปล่าแหมก็ต้องมีแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยคุณผู้ชมเกเรกันบ้างแต่ผมก็จะบอกว่าเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะโค้ชเพราะอาจารย์นะครับแหมตีเพี้ยจะซ้อมไหมล่ะซ้อมสิครับผมยิงให้แม่นเลยนะ <laughs> แต่อาจารย์ยังแข็งแรงอยู่เพราะว่าก็มาคุมทุกเช้าก็ออกมาวิ่งด้วยนะฮะลงไปวอร์มกับนักกีฬาสุดๆจริงๆครับนี่คือหญิงเหล็กแห่งวงการบาสไทยครับแหมถ้ามีโอกาสผมอยากจะกลับไปเล่นกับอาจารย์อีกนะฮะ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์โอเคครับวันนี้รายการของเราหมดแล้วสัปดาห์หน้ายังกลับมาเจอคิวนะฮะกับคนใจสปอร์ตครับเพราะฉะนั้นใครที่รักกีฬาไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการนี้ครับเพราะคุณจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับกีฬาที่แตกต่างรวมไปถึงเรื่องราวที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่เนี่ยแหละฮะกับกีฬาวงการกีฬาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามผมจะเสาะหาเอามาบอกให้กับคุณผู้ชมเพราะนั้นเจอกันที่เก่าเวลาเดิมแบบนี้ครับช่องมรดกไทยวันนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก